ธีเจือจางปุ๋ย AB
เจือจางปุ๋ย AB ก็คือขวดหกร้อยมิลลิลิตรเฮาก็ใส่ประมาณค่อนๆขวดนะครับเนาะแมน
อ่าค่อนขวด
อ่าก็ อ่าเอาฝานี่แหละครับตักเลย นะครับ A อันนี้เขาเรียกว่าปุ๋ย A นะครับเนาะ
ปุ๋ย A จะเป็นสีนี้
อ่าใส่ A นะครับ หนึ่งฝานะครับ อ่าใส่ A เท่าไหร่ก็ใส่ B เท่านั้นนะครับเลย
อืมอ๋อ
อันนี้ปุ๋ย B นะครับปุ๋ย
คือสัดส่วนเท่ากันเนาะ
B ก็หนึ่งฝาแมนครับ
โอเค
คันคำนวณเป็นซีซีตัวนี้ก็อยู่ประมาณสองซีซี
อืมฮึ
นะครับเนาะเท่ากับปิด อ่าใส่หลายกว่านี้ได้บ่ได้คือกันครับแต่ว่าเปลือง
อืม
แต่หลายแห้งบ่ได้เลยครับเพราะว่าต้นกล้าเขายังหน่อยอยู่
อืม
อาหารเกินปุ๊บก็คือคนเหรอครับเพราะใดสิเขาก็เขย่า ตึ๊ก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  งานผสม ผสม นี่ ชึบชึบ สมมติว่าต้นกล้าเขาเริ่มมีใบแล้ว
อ่าสมมติว่ามีออกใบนิดนิดหน่อยหน่อยๆละ
คันคันคัน คันคันมันมีน้ำโอเคน้ำมันขังอยู่สิให้จังไดเขาก็เทออกก่อน เทน้ำเก่ามันออกก่อน นะครับ
เออหมดเลย
อ่าแมนหมดเลย เออนี่นี่ครับเทออกหมดเลยนะครับมันก็สีหมดจังสีเนาะ
อ่าโอเค
สมมติว่าตัวนี้เพิ่งสิบมือ
อ่าโอเคโอเค
นะครับเนาะเขาเทออกไปหมดแล้วนะครับ เขาก็เล่น นะครับ นี่ครับยกจังสีเลย เทลงไป
อ๋อ
เพื่อให้อาหารเขาเพราะว่าเขาเขาต้องการอาหารแล้ว
อ่า
นะครับ อาหารเขามีสองอย่างคือปุ๋ยกับแสง หลังจากที่เขางอกแล้วเลยครับ นะ
อืม
สำคัญเลยคือปุ๋ยกับแสงห้ามขาดนะครับเขาจะต้องได้รับแสงขั้นต่ำ
อืมอืม
วันหนึ่งเนี่ยก็คือหกถึงแปดชั่วโมงครับ
อืม
คันได้ปุ๋ย อยู่แต่ว่าบ่ได้แสงต้นเขาสิยืดอะครับ
อ่ามันจะออกข้างยาวข้างยืดอืม
อ่า แม่น อ่าแต่คันได้แสงบ่มีปุ๋ยล่ะเหลืองบ่นี่
อืมเหลือง กับบ่มีอาหารอีก
แม่นครับบ่มีอาหารเนาะครับก็จะประมาณนี้บัดทีนี้เขาก็ดูแลต้นกล้าไปแบบนี้ นะครับอีกสิบมื้อถึงสิบห้ามื้อครับแล้วแต่ฤดูกาลอ่าบัดทีนี้
ถ้าน้ำมันแห้งก็เติมน้ำบ่คะ
เออแม่นครับ
เติมน้ำเปล่าเลยเท่านั้นบ่ต้องใส่ปุ๋ยบ่
บ่ครับบ่ครับก็คืออ่า มันเฮ็ดได้สองอย่างนะครับเด้อคันเฮาขี้คร้านสมมุติว่าปลูกหลายๆนะครับ อ่ารอบต่อไปคันน้ำมันแห้งเฮาก็เติมน้ำเปล่า
อืม
นะครับแต่ว่ารอบต่อไปอีกให้เจือจางปุ๋ย AB แบบนี้ใส่คือเก่า
อืม
คันในช่วงหน้าร้อนมันต้องลดอยู่แล้วแต่คันเฮาใส่อ่าถาดแบบนี้
อืมอืม
ความลึก เฮาเติมน้ำสูงๆไว้ เทื่อเดียวจบเลยครับ
อืม
ฮอดยี่สิบมื้อเฮาก็บ่ต้องมาเติมแล้วนี่
อืม
นะครับถาดก็สั่งซื้อได้อยู่นี่แหละครับ
ถ่วมถ่วมโฟมเลยได้อยู่บ่
ได้ครับ
อ๋อ
อ่าอ่าบัดทีนี้เนาะ เฮาสิเห็น มันเป็นเขียวๆเห็นบ่ครับ
อืม
อ่าอ่า
เนี่ยๆเห็นบ่เขาเอิ้นตะไคร่ตะไคร่น้ำเนาะ
อ่า
อ่ามันเป็นปกติ
ตะไคร่มันมันสิขึ้นมาน้ำโฟมพวก
มันเป็นปกติอยู่แล้วที่แสงแดดมากระทบกับความชื้นครับ
อืม อืม
มันสิเกิดเป็น
ตะไคร่น้ำ
คล้าย
ตะไคร่น้ำไปเบิ่งอยู่ทั้งในฝายใน
อ่า
ห้วยหนองคลองบึงก็ได้
ในสระน้ำในหยังมันก็เป็นจังซี่ละ
มันก็เป็นซี่แหละครับที่อยู่ในปูนเห็นบ่ครับเพราะว่าน้ำแสงแดดมากระทบความชื้นนะครับจะเกิดเป็นตะไคร่แต่ว่าบ่ได้มีผลหยังเลย
อืม อืม
ๆอืม
อืม
นะครับเนาะเพราะว่าต้นกล้าเขาใหญ่แล้วนะครับ
อืม
บ่ได้มีผลนะครับเนาะบัดที่นี่เดี๋ยวพาไปเบิ่งต้นกล้าที่พร้อมลงกองนะครับเนาะมา ทั้งผีคือเก่าครับ